สวัสดีครับผมมื้อนี้ช่างวินไฟฟ้านะครับสิมาสร้างความมั่นใจอีกคลิปหนึ่งนะครับผมช่วงนี้ สิมา ลูกค้าพอลูกค้าที่เพิ่งเคยติดไปแล้วมันก็สิเขามาติดเรื่อยๆนะครับเนาะคันนี้ก็ติดไปแล้ว3คันอันนี้ก็เป็นคันที่4นะครับ เป็นรถเงียบยกของแลนทางไกลนะครับผมบาแลนไปเลยนะครับผมก็จะเป็นตัวISUZU FRR190 นะครับผม เพิ่นอยากจะลูกน้องว่าคันเร่งมันหนุกนวงแนกน้อยดันเขาบ่ค่อยได้เพิ่นก็เลยมาจัดตัวคันเร่งไฟฟ้าให้นะครับผมก็เลยเพราะว่าเคยติดตั้งไปแล้ว3คันก็เลยติดใจก็เลยมาจัดอีกคันหนึ่งเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งหน้าตาคันเร่งครับผมพอดี อ้ายเพิ่นบ่ อยากออกกล้องจังซี่นะ <laughs> ก็มาแล้ว3คันนี่เป็นคันที่4นะครับหน้าตาคันเร่งก็จะเป็นพูดติดอยู่พุ่นเดี๋ยวผมไปเบิ่งหน้าตาคันเร่งก่อนจะเป็น ประมาณนั้นเลยนะครับก็มี8ฟังก์ชันนะครับผมกับรถบรรทุกก็สิแนะนำ2โหมดก็คือโหมด AI รถเบานะครับผมแล้วก็โหมดสปอร์ตรถหนักครับแค่2โหมดครับคือเพิ่มอัตราเร่งกับเน้นประหยัดน้ำมันนะครับ2อย่างนะครับ ก็กดที่กล้องได้เลยนะครับตัวนี้ก็สามารถเล่นในมือถือได้นะครับผม ก็เป็นชิปดีนะครับก็ จากการทดสอบแล้วก็ แรงกว่าแล้วก็ประหยัดกว่าตัวธรรมดานะครับผมก็รอบมาไว ควันพุ่งๆเลยนะครับวิธีตั้งกับติดบ่ยากครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นบังคับเสียบอยู่แล้วนะครับด้านในนะครับผมถ้าเป็น ISUZU กับประแจเบอร์12อันเดียวนะครับถอดคันเร่งออกมานะครับติดตั้งประกอบได้เลยแล้วผมมีคลิปนะครับใน การถอดกล้องถอดคันเร่งออกให้แล้วก็มีการใส่งานและมีคลิปสินค้านะครับถ้า บ่เข้าใจตรงใดก็สามารถติดต่อสอบถามผมได้นะครับผมจะเป็นคนดูแลลูกค้าเองทั้งเบิดเลยนะครับว่าสิ ติดตั้งหรือว่าสิ แก้ปัญหาให้ลูกค้านะครับผมก็คือว่า คอนเซ็ปต์ผมเพิ่มอัตราเร่งกับการเน้นประหยัดน้ำมันนะครับผม ลูกค้ามีปัญหาโทรมาได้เลยบ่ประหยัดก็โทรหาผมเดี๋ยวผมให้จนได้แหละครับผมโอเคครับผมมื้อนี้ ถ้าสนใจติดกล่องคันเร่งไฟฟ้านะครับรถเงียบคันนี้นะครับผมเดี๋ยวสิแลนทางไกลอีกรอบนึงนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้เลยครับผมช่างวินคันเร่งไฟฟ้านะครับผมเลือกคันเร่งไฟฟ้าก็เหมือนเลือกเมียครับถ้าเลือกดีเขาก็ดูแลเราดีครับผมครับสวัสดีครับ